เด่นมานีราชประชานุเคราะห์
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สันติไม่ได้ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ออกไปปั๊มที่เด่นรัตน์นะ
ออกมาปั้มเด่นรัตน์แล้วเรามาปั้นที่เด่นรัตน์นี่มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
หลายคน
ก็คือพวกในค่ายนั้นช่วยๆกันใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
54ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้า
วันนี้เราเจอกับแหลมโพ เคยเจอกันยัง เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เหมือนเดิมสไตล์เหมือนเดิม
ก็ไปตามสไตล์เราใช่ไหมเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
3
3ไฟต์
2 2
2 ไฟต์เลยนะไฟต์แรกที่บุรีรัมย์
ครับ
ไฟต์แรกนี่เราเจอกับ
มังกรเพชรอ่ะ
เป็นไงบ้าง
แพ้มังกรเพชร
แพ้องค์กรเพชรวันนั้นเวทเท่าไหร่
ไปอ่ะ
เวทเท่าไหร่นะที่ต่อยไฟต์แรก
106
106แล้วไฟต์ที่2นี่เราเจอกับ
ฉลามดำ
ก็ต่อยที่บุรีรัมย์เหมือนกันใช่ป่ะ
ครับ
เวทเท่าไหร่
106เหมือนกัน
100อ๋อเวท106หมดเลยวันนี้ก็106
ครับ
แล้วไฟต์ที่2นี่เราแพ้ชนะ
ชนะ
มาแล้ววันนี้เราเป็นไฟต์ที่3
ครับ
แล้วคิดว่าร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยอ่ะ
แต่เราใส่เต็มที่เลยเนาะ
ครับ
อาการบาดเจ็บเราไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ80กว่า
80ไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
สตูลนะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝาก แฟนมวยชาวสตูลช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะนำใจกับสตูลให้ได้ครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม